แนะนำหนังสือ TOEIC น่าอ่านนะครับ วันนี้เป็นติวเข้มแนวข้อสอบ New TOEIC นะครับ เน้นแกรมม่านะ สรุปหลักไวยากรณ์ เข้มข้นนะครับ แนวข้อสอบเสมือนจริงนะครับ ครบทุกหมวดกว่า ห้าร้อย ข้อนะครับ เตรียมพร้อมมั่นใจก่อนสอบจริงนะครับอ่ะมาดูกันข้างในเป็นอย่างไรปกแบบนี้นะ เดี๋ยวเปิดข้างในให้ดูนะครับ เป็นหนังสือนะครับ โทนเขียวนะครับ โทนเขียว อ่า อันนี้เป็นหมวดหมู่นะครับ อืม แล้วก็แนว แนวนะครับ แนะแนวเทคนิคการทำข้อสอบนะครับ มีตัวอย่าง มีคำอธิบายนะครับ อ่า แนวข้อสอบนะครับ ประวัติผู้เขียน แล้วก็สารบัญนะครับ อ่า ทำเนียบอักษรย่อนะครับ สรุปหลักไวยากรณ์นะครับ แบบทดสอบความรู้ด้านไวยากรณ์นะครับ แนวข้อสอบ TOEIC Test นะครับ แล้วก็เฉลยแนวข้อสอบนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นโทนเขียวนะครับ อ่านง่ายสบายตานะครับ ใครหาอยู่ก็ลองดูนะครับ ลองดูว่าชอบเนื้อหาแนวนี้ไหมนะครับ เนื้อหาโอเค แล้วก็ตัวหนังสือค่อนข้างใหญ่นะครับ อ่านง่ายสบายตาแบบนี้นะครับ ใช้โทนเขียวนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับ ผมใส่ตะกร้าไว้ให้นะครับ ใครหาอยู่ก็ลองดูครับเล่มนี้ครับ อ่ะ เพื่อนๆลองดู อันนี้เป็นเรื่องของแบบทดสอบนะครับ ความรู้ โอเค